รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับเช้าๆแบบนี้หันมาทางนี้เปิดทีวีแล้วเราต้องมาดูกันนะครับเพราะว่ารายการเกษตรนิวสามสิบสองกับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้วพร้อมเสิร์ฟให้คุณผู้ชมในทุกเช้าวันอาทิตย์หกโมงเช้าแบบนี้ทางไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองนะครับในช่วงแรกกับช่วงรอบวันทันเหตุการณ์มีเหตุการณ์อะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ
จังหวัดภูเก็ตเป็นเกาะใหญ่ของไทยที่มีชื่อเสียงด้านความงดงามของธรรมชาติและท้องทะเลสีฟ้าใสเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญระดับโลกนอกจากนั้นยังมีความอุดมสมบูรณ์ด้านทรัพยากรน้ำโดยกรมชลประทานได้สร้างแหล่งน้ำต้นทุนหลักสามแห่งได้แก่อ่างเก็บน้ำบางวาดอำเภอกระทู้บางเหนียวดำอำเภอถลางและคลองกระทะอำเภอเมืองโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำบางวาดและสถานีสูบน้ำกลับบางใหญ่บางวาดมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มปริมาณน้ำสำหรับผลิตน้ำประปาแก้ปัญหาน้ำแล้งและสนับสนุนการใช้ในภาคการเกษตรบ้านเรือนและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
ครับสวัสดีครับผมนายคณพจน์แก้วประดับเกษตรกรในพื้นที่ตำบลกระทู้ในฐานะที่ผมเป็นประธานอยู่ชุมชนน้ำตกกระทู้ซึ่งเป็นชุมชนต้นน้ำของคลองบางใหญ่เป็นแหล่งน้ำดิบที่กักเก็บน้ำมาให้กับทางชลประทานลงมาในอ่างเก็บน้ำแต่ละปีปริมาณน้ำฝนที่ไหลลงสู่ทะเลลงคลองบางใหญ่ก็เยอะคิดว่าจะประสานกับผอ.ชลประทานท่านเกิดศักดิ์สร้างฝายเพื่อที่จะเก็บกักน้ำในช่วงฤดูฝนครับจากที่ว่าเมื่อก่อนยังไม่มีอ่างเก็บน้ำการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตก็ยังไม่เจริญมากนักพอมีอ่างเก็บน้ำการท่องเที่ยวจากภาคการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตเจริญมากขึ้นเมื่อก่อนในช่วงหน้าแล้ง ก็จะเกิดปัญหาระหว่างเขตบริการของการประปานะครับ อย่างเช่นว่าบ้านจัดสรรเนี่ยเราต้องเปิดน้ำปิดเป็นเวลา ซึ่งทำให้ผู้พักอาศัยหรือว่าส่วนโซนที่เป็นการท่องเที่ยวเนี่ยบางทีก็ขาดแคลนเรื่องน้ำในช่วงฤดูแล้ง แต่โดยปัจจุบันทางท่านผอ.ชลประทานได้เข้าประชุมมีแนวความคิดว่าจะหาแหล่งเก็บกักน้ำดิบในพื้นที่ต้นน้ำให้เพิ่มมากขึ้นในจังหวัดภูเก็ตนะครับ เพื่อที่จะรองรับภาคการเกษตรก็ดี บ้านพักอาศัยของพ่อแม่พี่น้องในเขตพื้นที่จังหวัดภูเก็ตก็ดีครับ ขอขอบคุณท่านผอ.นะครับ ที่มีวิสัยทัศน์เรื่องของการบริหารจัดเก็บน้ำในจังหวัดภูเก็ตให้เป็นลักษณะที่ ผู้บริโภคจะไม่ขาดแคลนน้ำและก็ในส่วนของภาคการเกษตรจะหาพื้นที่กักเก็บน้ำดิบให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อรองรับภาคการเกษตรเรื่องของบ้านพักอาศัยบ้านจัดสรรในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและการท่องเที่ยวครับ
สะเทือนทั้งวงการเกษตร ทุกกิจกรรมต้องผ่านตานฤมล แหล่งข่าวจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รายงานว่านางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงนามคำสั่งอย่างเป็นทางการ เลขที่ สามแปดสามทับสองห้าหกแปด เรื่องแนวทางการจัดกิจกรรมของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีสาระสำคัญเพื่อควบคุมการใช้งบประมาณให้มีความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อให้การปฏิบัติราชการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้งบประมาณ การดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนทุกครั้ง ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตามคำสั่งดังกล่าว การดำเนินกิจกรรมใดๆของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไปนี้จะต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนทุกครั้ง ซึ่งเท่ากับเป็นการเบรกงบและเบรกกิจกรรมที่อาจเคยดำเนินการได้โดยอิสระในระดับกรมหรือหน่วยงานมาก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามการออกคำสั่งฉบับนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนเบาๆ ภายในหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และอาจต้องใช้เวลาในการอนุมัติงบประมาณในการจัดกิจกรรมแต่ละครั้งมากขึ้น ทั้งนี้คำสั่งมีผลบังคับใช้ทันทีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป
น้ำท่วม ภัยแล้ง กรมชลประทาน วางแผน บริหาร ติดตาม เฝ้าระวัง พร้อมเร่งสร้างมาตรการรองรับเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้น เดินหน้าสร้างการรับรู้และความเข้าใจกับสถานการณ์น้ำให้ประชาชนและพี่น้องเกษตรกรรับมือได้ทันต่อสถานการณ์ สายด่วนกรมชลประทานโทร หนึ่งสี่หกศูนย์ กรมชลประทาน มุ่งมั่นพัฒนาสร้างความมั่นคงด้านน้ำ
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่สองของรายการนะครับคุณผู้ชมครับพร้อมหรือยังครับที่เราจะไปติดตามกันในช่วงประตูสู่อาชีพวันนี้มีอาชีพที่น่าสนใจของภาคการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมด้วยจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อยู่กับดิฉันปีใหม่สมสมัยมั่นวิมลค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของอาหารการกินแน่นอนว่าเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราจะมาร่วมกันหาคำตอบนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการหามาตรฐานสินค้าต่างๆกับทางด้านของมกอชหรือสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติกันค่ะว่าเขามีมาตรการรวมถึงมาตรฐานในการดูแลให้พี่น้องประชาชนเราอย่างไรกันบ้างค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านชัยวัฒน์โยธคนท่านเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอชมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณปีใหม่ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะท่านเรื่องของอาหารการกินแน่นอนว่าโอ้โหเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งเลยทุกคนต้องมีการรับประทานอาหารทุกๆวันเป็นปัจจัยสี่เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางมกอชเองมีการให้ความสำคัญถึงเรื่องนี้แล้วก็ดิฉันทราบมาว่ามีการจัดงานหนึ่งนะคะขึ้นมาคุณผู้ชมชื่อว่า World Food Safety Day อยากให้ท่านช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังถึงวันนี้หน่อยค่ะ
ข้อมูลนะครับขององค์การอนามัยโลกนะครับ แล้วก็องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ นะครับว่าพบแต่ละปีเนี่ย
ค่ะ
มีประชากรเจ็บป่วยแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยซึ่งสาเหตุการเจ็บป่วยแล้วก็การเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากอาหารดังนั้นเนี่ยทาง เอฟ เอ โอ ก็ตามเนี่ยต้องการจะบรรเทาหรือว่าลดปัญหาดังกล่าวนะครับโดยมุ่งเน้นว่าจะทำยังไงให้เกิดการรับรู้ความเข้าใจจึงได้มีการกำหนดให้ทุกวันที่เจ็ดนะครับมิถุนายนเนี่ยของทุกปีนะครับเป็นวัน
ค่ะ
World Food Safety Day ขึ้น
ค่ะ
ซึ่งงานดังกล่าวก็จะมีการรณรงค์สร้างการรับรู้ความเข้าใจการตระหนักรู้ถึงกระบวนการของอาหารจริงๆเนี่ยกระบวนการผลิตการสร้างการผลิตอาหารเกิดจากพื้นฐานมาจากวิทยาศาสตร์ทุกขั้นตอนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องการให้ทุกภาคส่วนได้รับรู้แล้วก็มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มกช.นะครับก็ได้ถือโอกาสนี้นะครับถือว่าเป็นวันสำคัญซึ่งทั่วโลกได้มีการให้ความสำคัญแล้วก็มีการจัดกันทั่วโลกนะครับโดยเราจะมุ่งเน้นไปในกลุ่มเป้าหมายทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนผู้บริโภคแล้วรวมถึงตัวเกษตรกรเองด้วยนะครับแล้วก็เน้นย้ำว่าทางด้านอาหารเนี่ยเป็นความรับผิดชอบของทุกภาคส่วนนะครับไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งครับ
ค่ะ ในเรื่องของการดำเนินงานบ้างค่ะท่านทางมกอชเรามีการกำหนดเรื่องของมาตรฐาน การควบคุมยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องต้องเรียนนะครับเหมือนที่นำเรียนเบื้องต้นไม่ว่าตั้งแต่เรื่องของการออกนโยบาย
อืม ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงแล้วก็การออกมาตรฐานเพื่อมาลดความเสี่ยงต่างๆตรงนี้เนี่ยทุกขั้นตอนเนี่ยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะครับใช้ข้อมูลทางหลักวิชาการมาใช้การออกมาตรฐานนะครับก็ผ่านกระบวนการที่มีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนแล้วก็มีความโปร่งใสนะครับรับฟังข้อคิดเห็นของทุกภาคส่วนในเรื่องนี้นะครับสิ่งที่เราคำนึงก็คือในเรื่องของต้องสอดคล้องกับบริบทของประเทศเพื่อให้มาตรฐานที่เราออกมานะครับไม่เป็นอุปสรรคในทางปฏิบัติแล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคทางด้านค้าขายนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราคำนึงถึงและอีกอันหนึ่งก็คือต้องเป็นที่ยอมรับของสากลเพราะว่านอกจากที่เราผลิตเรารับประทานในประเทศเราต้องส่งออกถ้าหากสินค้าเราไม่ได้มาตรฐานก็เป็นอุปสรรคทางด้านการค้านะครับในเรื่องนี้แล้วก็ในสิ่งที่ทางมกช.ได้มีการดำเนินการไปนะครับเรามีมาตรฐานตั้งแต่ต้นน้ำต้นน้ำก็คือตั้งแต่ระดับฟาร์มว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จี เอ พี นะครับก็มีมาตรฐานว่าต้องทำยังไงที่จะได้สินค้าต่างๆมีคุณภาพไปสำหรับผู้บริโภคอีกหนึ่งก็คือในเรื่องของมาตรฐานในระดับกลางน้ำเขาเรียก
ค่ะ
จี เอ็ม พี หรือว่าบางมาตรฐานก็จะเป็น จี เอช พี แล้วก็เอช
อืม
เอ ซี พี อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโรงฆ่าโรงชำแหละโรงคัดแยกโรงคัดบรรจุต้องได้รับมาตรฐานนี้เพื่อผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
แล้วส่วนปลายน้ำนะครับเราก็จะมีมาตรฐานไม่ว่าจะเป็น Q Market คือรับรองตลาดที่มีมาตรฐาน Q Modern Trade Q Restaurant อ่า Q Restaurant นี่ก็คือร้านอาหารแล้วก็ตอนนี้มาตรฐานของเรามีทั้งหมด
อืม
สี่ร้อยสิบเก้า มาตรฐานนะครับ
โอ้โฮ
ค่อนข้างเยอะเพราะว่าสินค้าเกษตรเราค่อนข้างเยอะครับ
แบบนี้มาตรฐาน สี่ร้อย กว่าอย่างแบบเนี้ยค่ะเรามีความเข้มงวดหรือมีบทลงโทษอะไรไหมคะท่าน
มาตรฐานเนี่ยบางเรื่องก็จะเป็นหลักเกณฑ์ให้พี่น้องเกษตรกรหรือผู้ประกอบการในการแปรรูปต่างๆนำไปทำแต่บางเรื่องก็อันนี้จะไม่มีโทษไม่มีอะไรจะเป็นหลักเกณฑ์ให้ไปปฏิบัติแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันแต่ถ้าเป็นมาตรฐานบังคับซึ่งมีอยู่เก้าเรื่องนะครับอันนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าหากไม่ปฏิบัติตามก็จะมีโทษต้องปฏิบัติตามมาตรฐานนี้นะครับอันนี้ก็จะมีโทษ
อืม ค่ะ อ่าประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะเคยมีองค์กรหรือว่าบริษัทไหนที่โดนในส่วนของข้อบังคับตรงนี้ไหมคะ
ครับก็มีมีบ้างแต่เป็นส่วนน้อยนะครับ
แบบนี้ทางมกอชเนี่ยค่ะมีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านอื่นๆด้วยไหมคะ
ครับอันนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับในเรื่องของความร่วมมือนะครับเพราะว่าเหมือนที่บอกภารกิจใดภารกิจหนึ่งณปัจจุบันเนี่ยองค์กรใดองค์กรหนึ่งไม่สามารถทำด้วยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งได้นะครับมกช.นะครับเรามีความร่วมมือทำงานร่วมกับทั้งหน่วยงานในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับในส่วนของหน่วยงานที่ในประเทศนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะเป็นหน่วยงานหลักตลอดห่วงโซ่อาหารนะครับไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่กระบวนการที่เราจะมากำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กำหนดมาตรฐานเสร็จมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์รวมถึงการขับเคลื่อนในพื้นที่นำไปสู่ในการปฏิบัติเนี่ยก็ร่วมกันขับเคลื่อนนะครับนอกจากภาครัฐแล้วก็ยังมีเอกชนนะครับในการดำเนินการดังกล่าวและสำหรับหน่วยงานที่ต่างประเทศนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานขององค์การอนามัยโลก
ค่ะ
หรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับหรือว่าองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ องค์การสุขภาพสัตว์โลกหรือ โอ อา เนี่ยแล้วก็ Codex Codex ก็จะเป็นองค์กรที่กำกับดูแลเรื่องมาตรฐานอาหารระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีอนุสัญญาคุ้มครองพันธุ์พืชระหว่างประเทศ ไอ พี พี ซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดูเรื่องของโรคพืช ต่อมาก็ในเรื่องขององค์กรระหว่างประเทศที่ดูแลเรื่องรับรองระบบงาน ก็จะมีทั้งระดับโลกนะครับที่เกี่ยวข้องกับเราก็คือ ไอ เอ เอฟ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในระดับภูมิภาคก็จะเป็น เอ แพค ที่ดูแลเรื่องในส่วนของเอเชียแปซิฟิก อย่างเช่นมกช.เราเป็นหน่วยงานที่ไปรับรองกระบวนงานของหน่วยตรวจรับรอง อันนี้เราก็มีองค์กรที่กำกับดูแลเราอีกทีนึงที่เป็นสากลนะครับ
ค่ะ อืม
ได้ implement ในประเทศเราเองด้วย แล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับสากลครับ
อืม สุดยอดมากเลยก็คือมีการร่วมมือกับหลากหลายภาคส่วนทำให้เรื่องของมาตรฐานสินค้าต่างๆเนี่ยเป็นไปตามข้อที่ควรจะเป็นถูกต้องไหมคะท่าน
ครับ
แล้วแบบนี้ค่ะผลลัพธ์ที่เรามีการร่วมมือกับหลากหลายภาคส่วนแล้วปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานสินค้าไทยเราอยู่ในเกณฑ์ประมาณไหนคะท่าน
คือจริงๆตอนนี้ของเราทุกมาตรฐานที่เราออกมาก็คือยอมรับในระดับสากล เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราออกมาตรฐานใดๆเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะมาตรฐานบังคับเนี่ยเราต้องส่งไปเวียนขอความคิดเห็นที่ ดับเบิลยู ที โอ
ค่ะ
องค์การค้าระหว่างประเทศนะครับ
อืม
ว่ามีประเทศใดที่จะคัดค้านไหมหรือเห็นด้วยไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยมาตรฐานต่างๆเราเนี่ยก็คือนอกจากใช้ในประเทศเราแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสากลนะครับ
สุดท้ายนี้ค่ะท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการไว้วางใจได้เลยว่ามกอชเรามีการดูแลมาตรฐานสินค้าอย่างต่อเนื่องเชิญได้เลยค่ะ
ครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้บริโภคนะครับอยากขอให้มีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจได้ว่ากระบวนการผลิตสินค้าเกษตร และก็อาหารในประเทศไทยเรานะครับเราได้ร่วมงานกันหลายๆภาคส่วนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทั้งภาครัฐเอกชนแล้วก็นักวิชาการนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราทำนะครับอยู่บนพื้นฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลทางด้านวิชาการนะครับดังนั้นขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้มั่นใจว่าสินค้าของประเทศไทยนะครับได้มาตรฐานอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับ
เรียกได้ว่าคนไทยเราโชคดีมากๆเลยนะคะที่มีสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอชที่คอยดูแลแล้วก็ควบคุมมาตรฐานให้สินค้าทุกๆอย่างนะคะที่เราจะมีการบริโภคนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านชัยวัฒน์เป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แผ่นดินของเราตรงนี้แผ่นดินป่าละอูในหลวงท่านบอกว่าให้ทำเศรษฐกิจแบบพอเพียง ก็ให้ถือปฏิบัติเฉกเช่นเดียวกันกับที่เราทำให้ครอบครัวเราได้รับประทานได้กินกัน สวัสดีครับกับผมประโยชน์พรหมสุวรรณนะครับทำหน้าที่เป็นประธานแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนทุเรียนป่าละอูนะครับ ทุเรียนป่าละอูเนี่ยเป็นทุเรียนที่มีชื่อเสียงเหมือนกับว่าเป็นทุเรียนที่มีคุณลักษณะเฉพาะพิเศษคนไม่รู้จักป่าละอูแต่บอกว่าทุเรียนป่าละอูรู้จัก รสชาติเนี่ยแทบจะไม่มีกลิ่น เนื้อละเอียด เนื้อเยอะ เม็ดลีบ พอได้มกชเข้ามาเนี่ยเขาก็มา กำหนดมาตรฐานของทุเรียนไม่ปฏิเสธเลยในเรื่องของความรู้ในการที่จะ ทำทุเรียนตรงนี้ให้มันตอบโจทย์กับผู้บริโภคให้ดีที่สุดนะครับลดการใช้สารเคมีให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ถ้าทำให้ดีเหมือนกับที่ว่าเราทำให้ลูกให้หลานเรารับประทานเนี่ยผมคิดว่าน่ากอดคอ
เราดูแลตลอดการทำงานของเราดูแลเอาใจใส่ทั้งผลผลิตของเรา ผมพิพัฒน์อินทรเจริญนะครับประธานวิสาหกิจชุมชนมังคุดแปลงใหญ่คิชกูฏครับ ส่วนของกลุ่มเนี่ยฮะแปลงใหญ่เนี่ยทุกคนต้องมี เจ พี นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพและก็มาตรฐานตามที่ตลาดต้องการครับโดยปกติมังคุดเราเนี่ยเวลาเราเก็บออกมาจากสวนเนี่ยเราก็จะแบ่งเกรดนะครับเราจะมีห่วงคัดขนาดนะฮะในการคัดเกรดของมังคุดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องมีความซื่อสัตย์ ไม่ใช่ว่าเอาลูกที่มันใช้ไม่ได้กินไม่สามารถกินได้ตกดินแตกร้าวเนี่ยใส่ลงไปนะครับ เราต้องให้ลงต่างๆเนี่ยที่จะมาซื้อสินค้าของเราเนี่ย ต้องลงทะเบียนไว้กับสำนักงานเกษตรของจังหวัดนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพตามที่ตลาดต้องการครับ ให้ผู้บริโภคมั่นใจได้เลยนะฮะว่าของเราเนี่ยคัดสรรมาเพื่อผู้บริโภคมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยเป็นมังคุดที่รับประทานได้ทุกลูกครับ
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายนะครับในหนึ่งช่วงที่ผมภาคภูมิใจนำเสนอมากๆนั่นก็คือช่วงวิถียั่งยืนความยั่งยืนของภาคการเกษตรจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นติดตามพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อยู่กับดิฉันปีใหม่สมสมัยมั่นวิมลค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของระบบสูบกลับหลายๆท่านอาจจะมีข้อสงสัยนะคะว่าเอ๊ะหมายความว่าอย่างไรมีระบบการทำงานอย่างไรแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้างวันนี้ค่ะเราจะมาไขข้อสงสัยมากันไกลถึงที่จังหวัดภูเก็ตค่ะดูสิคะว่าวันนี้นะคะโครงการชลประทานภูเก็ตเขามีเรื่องของการทำงานในระบบสูบกลับที่น่าสนใจอย่างไรวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการเกริกศักดิ์ลีนานนท์ท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานภูเก็ตมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะอยากให้ท่านเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่าที่โครงการชลประทานภูเก็ตเห็นว่ามีเรื่องของการใช้งานระบบสูบกลับด้วยระบบนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ระบบสูบกลับนะครับโครงการคลองบางใหญ่มาอ่างเก็บน้ำบางวาดก็เป็นระบบที่เราสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็เป็นระบบที่ว่าเป็นการดึงน้ำจากคลองบางใหญ่ก่อนที่เราจะปล่อยลงสู่ทะเลนะครับต้นน้ำของคลองบางใหญ่เนี่ยอยู่ที่น้ำตกกระทูนะครับแล้วก็จะไหลลงสู่ทะเลที่อำเภอเมืองที่สะพานหินซึ่งน้ำเนี้ยที่เราไหลออกสู่ทะเลเนี่ยระบบควรจะดึงกลับมาบางส่วนเพื่อกลับมาใช้ที่อ่างเก็บน้ำบางวาดซึ่งคลองบางใหญ่เนี่ยเรามีขุมสรรพสามิตอยู่หนึ่งขุมก็คือเหมือนคล้ายๆแก้มลิงก็จะเอาน้ำจากคลองบางใหญ่ตัวนี้ดึงกลับเข้าไปไว้ในแก้มลิงขุมสรรพสามิตแล้วก็มีระบบสูบกลับขึ้นมาที่อ่างเก็บน้ำบางวาดก็สูบกลับได้ประมาณปีละ
ค่ะ อืมค่ะ
หกถึงแปด ล้านลูกบาศก์เมตรก็จะช่วยเรื่องการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง
แสดงว่าวัตถุประสงค์หลักๆของระบบสูบกลับก็คือเรื่องของการเก็บน้ำถูกต้องไหมคะท่านแล้วแบบนี้เรามีเรื่องของบทบาทในการช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ตัวระบบสูบกลับตัวนี้นะครับก็เนื่องจากว่าอ่างเก็บน้ำบางวาดเนี่ยพื้นที่รับน้ำฝนนะครับก็มีประมาณแค่ห้าล้านตารางกิโลเมตรปริมาณน้ำท่าที่ไหลลงมาต่อปีก็คือประมาณได้ไม่เกินหกล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีแต่ว่าปริมาณการใช้น้ำในช่วงฤดูแล้งของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยค่อนข้างจะใช้น้ำเยอะระบบสูบกลับก็เลยมีส่วนสำคัญนะครับก็เป็นการดึงน้ำกลับมาที่อ่างเก็บน้ำบางวาดก็สามารถส่งให้กับการประปาส่วนภูมิภาคและก็เทศบาลนครภูเก็ต
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเคยมีการประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำในด้านไหนบ้างไหมคะเพราะเห็นว่าฝนตกตลอดมีแล้งอะไรบ้างไหมคะท่าน
ของจังหวัดภูเก็ตนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีหลังเนี่ยก็มีทั้งปัญหาทั้งภัยแล้งด้วยแล้วก็ปัญหาอุทกภัยด้วยนะครับถ้าเป็นช่วงภัยแล้งเนี่ยก็เกิดจากฝนทิ้งช่วงนะครับถ้าเกิดจะเริ่มขาดแคลนน้ำก็จะช่วงประมาณเมษาพฤษภาก็คือฝนทิ้งช่วงก็อาจจะมีปริมาณน้ำในช่วงเดือนพฤษภาน้ำอาจจะไม่ค่อยเพียงพอก็อาจจะต้องมีการวางแผนบริหารจัดการน้ำให้สมดุลกับปริมาณน้ำต้นทุนที่เรามีอยู่ในช่วงฤดูแล้งช่วงนั้นก็อาจจะมีการขอความร่วมมือนะครับให้ลดการใช้น้ำในช่วงนั้นลงก็เป็นการช่วยชะลอการใช้น้ำในอ่างนะครับให้มีน้ำต้นทุนได้ตลอดช่วงฤดูแล้งส่วนช่วงฤดูฝนปัจจุบันก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะเกิดขึ้นบ่อยเนื่องจากสภาพพื้นที่ในภูเก็ตเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะก็อาจจะมีน้ำท่วมขังในที่ฝนตกก็กรมชลประทานโดยโครงการชลประทานภูเก็ตก็ต้องบริหารจัดการร่วมกับหน่วยงานภายในจังหวัดนะครับก็ต้องเฝ้าระวังที่ว่าน้ำท่วมซ้ำซากนะครับก็ต้องมีการเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือนะครับแล้วก็มีการติดตามสถานการณ์น้ำก็คอยแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างที่ท่านเล่าให้ฟังเมื่อช่วงต้นนะคะว่า ระบบสูบกลับมีมาโอ้โหเป็น ยี่สิบ ปีแล้ว เรื่องของเทคโนโลยีในสมัยก่อนกับปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมคะท่าน
ก็จาก ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับก็เราก็มีระบบสูบกลับตัวนี้อยู่ สี่ เครื่องนะครับสูบได้เครื่องละประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงถ้ารวม สี่ เครื่องก็ได้ประมาณ ห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ
อืม
ตัวเครื่องสูบน้ำเนี่ยเราก็สมัยก่อนเราก็มีแค่ต้องมีเจ้าหน้าที่ไปคอยปิดเปิดนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีระบบปัญญาประดิษฐ์นะครับมาช่วยบริหารจัดการน้ำนะครับก็จะมีกล้องคอยตรวจสอบว่าระดับน้ำในขุมอยู่ระดับที่เหมาะสมก็จะมีการแจ้งเตือน
อืม แล้วสำหรับโครงการนี้เรามีการวัดผลสัมฤทธิ์ในแต่ละปีเนี่ยค่ะ มีการกักเก็บน้ำได้เพียงพอในช่วงฤดูแล้งมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ตัวสูบกลับนี้นะครับก็ตัวขุมเองอ่ะมีความจุเพียงแค่ หนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตรนะครับก็การที่จะผันน้ำที่จะระบายจากคลองบางใหญ่ลงไปเนี่ยก็ไม่สามารถจะเก็บได้เกือบทั้งหมดเนี่ยอาจจะเก็บได้ประมาณสัก
ค่ะ อืม
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราก็จะสูบกลับกลับจากตรงนี้กลับมาได้แค่ประมาณ หกถึงแปด ล้านต่อปีตัวระบบอนาคตก็อาจจะต้องพยายามพัฒนาเรื่องระบบปัญญาประดิษฐ์ให้มากขึ้นนะครับอาจจะมีการติดตามว่าคาดการณ์น้ำที่จะไหลลงมาบริเวณเข้ากลุ่มเนี่ยได้ปริมาณเท่าไหร่เพื่อเราจะได้บริหารจัดการได้เต็มศักยภาพสามารถสูบกลับได้มากที่สุด
แล้วอย่างที่ท่านบอกว่าเป็นอ่างเก็บน้ำที่ขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดภูเก็ตแบบนี้เรามีพื้นที่ในการดูแลมากน้อยแค่ไหนคะท่าน
ก็ตัวเฉพาะอ่างเก็บน้ำบางวาดนะครับก็เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับความจุที่ระดับเก็บกักก็อยู่ที่ สิบจุดสอง ล้านนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ดูแลก็เฉพาะในเขตของอ่างเก็บน้ำเองก็อยู่ประมาณแค่ห้าร้อยกว่าไร่นะครับ
อืม
ก็คอยเฝ้าระวังคุณภาพน้ำการบริหารจัดการน้ำของเราเป็นหลักนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างภูเก็ตเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีมรสุมเข้าบ่อย แบบนี้เรามีการเตรียมการหรือมีวิธีการช่วยลดความเสี่ยงเรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆยังไงบ้างคะท่าน
ก็เรื่องเกี่ยวกับปัญหาอุทกภัยนะครับ
ค่ะ
ก็เรามีการติดตามสถานการณ์น้ำอยู่ก็มีสถานีวัดน้ำท่านะครับอยู่ด้วยกันสี่แห่งจุดแรกก็อยู่ที่บ้านเกตโฮจะมีที่ในเขตในเมืองก็มีเหมือนกันแล้วก็ที่ถลางก็มีอีกสองแห่งก็คือคลองถลางแล้วก็คลองท่าเรือนะครับอันนั้นเพิ่งมาติดตั้งเมื่อปีที่แล้วหลังจากที่เกิดอุทกภัยไว้แจ้งเตือนประชาชนได้ทันต่อสถานการณ์
ค่ะ ค่ะ แบบนี้แผนการในอนาคตเราจะมีการพัฒนาหรือเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำอย่างไรบ้างคะท่าน
ก็ถ้าเรื่องแผนในอนาคตก็เบื้องต้นถ้าเราก็แบ่งเป็นแผนระยะเร่งด่วนของบางวาดเองก็คิดว่าจะมีการขุดลอกปริมาณการเก็บกักนะครับซึ่งเป็นแผนเร่งด่วนก็คาดว่าจะขุดภายในฤดูแล้งปีนี้ส่วนระยะสั้นนะครับเราก็คิดว่าคงจะมีแผนพวกงานพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กเพิ่มพื้นที่ชลประทานก็จะมีการทำทำนบดินหรือประตูระบายน้ำแล้วก็มีการปรับปรุงขุมเหมืองธรรมชาติต่างๆเพื่อเพิ่มปริมาณความจุนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อไปผลิตน้ำประปาให้กับพื้นที่ประชาชนชาวภูเก็ตก็ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนสำรวจออกแบบกันอยู่นะครับแล้วก็การขอขออนุญาตใช้ที่ดินส่วนระยะกลางนะครับก็จะเป็นพวกโครงการระยะเวลาใช้เวลาประมาณสามปีนะครับก็จะเป็นโครงการแก้มลิงโคกโนดก็คือคล้ายๆกับระบบสูบกลับบางใหญ่บางวาดเหมือนกัน
ค่ะ
แต่จะสูบกลับจากคลองถลางอยู่ที่อำเภอถลางนะครับกลับมาที่อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำก็อยู่ระหว่างตอนนี้ออกแบบเหมือนกันก็คาดว่าจะออกแบบเสร็จประมาณปีนี้ครับก็สามารถสูบกลับจากแก้มลิงโคกโตนดมาที่อ่างเก็บน้ำบางเดี่ยวดำเนี่ยก็ได้ประมาณปีละหกล้านลูกบาศก์เมตร
อืม สุดยอดเลยค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเชิญได้เลยค่ะ
ครับก็ขอฝากเรื่องการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดภูเก็ตซึ่งในช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมานี้ก็เรื่องการบริหารจัดการน้ำก็ไม่ต้องเป็นห่วงปริมาณน้ำของเราก็มีอย่างเพียงพอเราก็บริหารจัดการน้ำร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดนะครับทั้งปภเองการประปาส่วนภูมิภาคเทศบาลนครภูเก็ตนะครับก็จะบริหารจัดการน้ำเนี่ยให้อย่างเพียงพอนะครับตามปริมาณน้ำต้นทุนที่เรามีอยู่ส่วนช่วงฤดูฝนก็ก็บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภายในจังหวัดนะครับมีการติดตามเฝ้าพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยนะครับเราก็จะมีการเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือให้พร้อมเอาไว้โดยเฉพาะเครื่องผลักดันน้ำเครื่องสูบน้ำก็คาดว่าจะไปติดตั้งในจุดที่มีปัญหาหรือน้ำท่วมซ้ำซากเหมือนปีที่แล้วนะครับก็ช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตได้เป็นอย่างดีครับผม
ชาวภูเก็ตฟังแบบนี้สบายใจได้เลยนะคะ โครงการชลประทานภูเก็ตยังคงมีการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำรวมไปถึงมีมาตรการต่างๆในการคอยบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอในการใช้งานของชาวภูเก็ตอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.เกริกศักดิ์เป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่คือทั้งหมดของรายการเราที่นำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะครับ ใครชื่นชอบฝากกดหัวใจฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ ฝากติดตามพวกเราในช่องทางออนไลน์ด้วยก็แล้วกันนะครับ ง่ายๆเลยพิมพ์คำว่าเกษตรนิวสามสิบสองเจอกันแน่นอนนะครับ ส่วนใครอยากดูสดๆทางหน้าจอทีวี ทุกวันอาทิตย์ หกโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้ว เพราะนี่คือรายการเกษตรนิวสามสิบสอง วันนี้ผมและทีมงานขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ